การเห็นธรรมในธรรม การเห็นความเป็นอนัตตาในสติ <laughs> การเห็นความไม่มีตัวตนในอาการที่รู้นี้ มันง่ายนะ ธรรมะเนี่ยมันง่ายสำหรับปราชญ์ผู้มีปัญญานะ ท่านไม่ต้องทำอะไร ท่านแค่ นั่งนั่งนอนนอนแล้วก็ฟังธรรมะ แล้วก็เกิดพุทธภาวะโพร่งเห็น อาการรู้ที่มันรู้ความคิดตลอดปั่นอยู่ตลอดแล้วมันก็ระเบิดขณะที่หลับ แล้วมันเห็นว่า ธรรมชาติของตัวเองได้หลุดออกมาจากอาการปรุง ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ และก็ น้ำตาไหล เพราะรู้แล้วว่าจิตดวงนี้ ไม่เกิดแล้ว เพราะรู้แล้วว่า สติ มีอยู่แล้ว <laughs> มันเป็นสัมมาสติอยู่แล้ว มันเป็นสติที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอยู่แล้ว มันไร้เจ้าของด้วยตัวของมันอยู่แล้ว เสียงนี้ไร้เจ้าของใครเห็นได้บ้าง ใครเห็นได้บ้างเสียงที่มันคิดอยู่ในใจ มันไร้เจ้าของ ใครเห็นได้บ้างสาธุนะ ใครเห็นได้บ้าง ว่าที่นึก อาการที่นึกนี้มันไร้เจ้าของ ใครเห็นได้บ้างว่าอารมณ์สุขก็ดี อารมณ์ทุกข์ก็ดี อารมณ์สงบก็ดี มันไร้เจ้าของ ใครเห็นได้บ้างว่าจำได้จำไม่ได้ มันก็ไร้เจ้าของ ใครเห็นได้อย่างนี้ น้ำตาไหล เบาโล่งไม่เหลืออะไรให้ยึดเลย เพราะมันไม่มีอะไรเลย ที่เป็นของของเรา ทุกอาการไร้เจ้าของหมดเลยเนี่ย แม้แต่ที่รู้อยู่นี้ มันก็รู้ของมันเอง ไร้เจ้าของเต็มหัวใจ มันจึงได้เกิดพุทธภาวะโพล่งแจ้งขึ้นมา พวกเราเพียงแต่น้อมจิต อย่างลึกๆลงไปถึงความรู้นี้ ว่าทุกอาการเลย มันไร้เจ้าของ แค่นี้เอง พวกเราจะจบกิจจะแจ้งในธรรมตอนนี้เดี๋ยวนี้